ทุกๆคนเกิดมาย่อมมีปัญหาเป็นของตัวเอง วันนี้เราจะแนะนำวิธีการมองปัญหาของแต่ละคน หรือมองปัญหาของเรา ปัญหา มองให้เป็นของเรา หรือเพียงของใครสักคน ใครไม่เจอปัญหากับตัวเองก็ไม่มีทางเข้าใจ ไม่ว่าเราจะระบายปัญหาให้ใครฟังกี่พันครั้ง แน่นอนว่าไม่มีใครเข้าใจกับความทุกข์ได้ดี เท่ากับเราซึ่งเป็นคนที่กำลังเผชิญ ทำไมเราไม่ลองพลิกอีกมุมว่า ปัญหาที่เรากำลังเจออยู่นั้น มันไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่มันเป็นปัญหาของใครสักคน อาการฟูมฟาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็จะลดลงไปทันที ที่เป็นอย่างนี้เพราะแค่เราเปลี่ยนบทบาทจากคนที่กำลังจมอยู่กับปัญหา มาเป็นแค่คนมองเห็นปัญหา สังเกตได้จากบางครั้ง ปัญหาเรื่องเดียวกันแท้ๆ ถ้าเกิดกับตัวเอง ตาของเรากลับพร่ามัว หาทางออกไม่เจอ แต่ถ้าเกิดกับคนอื่นใครสักคน เรากลับสามารถช่วยคิดแก้ปัญหา หาทางออกให้กับเขาได้ เมื่อมีเรื่องผิดพลาด ผิดหวัง พลัดพราก สูญเสีย ร้องไห้ได้ไม่ผิด แต่ท้ายสุดเราต้องปลงให้ตกโดยเร็ว มันอยู่ที่วิธีคิดของเราว่า คิดถูกหรือคิดผิด จะคิดให้ปลงก็ได้ หรือจะคิดซ้ำเติมให้ตัวเองทุกข์ก็ได้ ถ้าเรารับเอาปัญหานั้นมาเป็นของตัวเอง เข้าข่ายตัวกู ปัญหาของกู คิดให้ตายยังไงก็ทุกข์ แต่ถ้าคิดให้เป็นก็จะไม่ทุกข์ เช่น คิดว่า เออ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ มันเกิดไปแล้ว ย้อนเวลาก็ไม่ได้ ดังที่ท่านดาไลลามะเคยกล่าวไว้ว่า ปัญหาถ้าแก้ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวล แต่ถ้าแก้ไม่ได้ กังวลไปก็ไม่มีประโยชน์ สะท้อนสัจธรรมได้อย่างดีว่า ปัญหาที่มันแก้ได้ สักวันเราก็ต้องคิดออกและจัดการกับมันได้ แต่ถ้าตอนนี้ยังคิดไม่ออก อาจเป็นเพราะบางปัญหา มันต้องอาศัยระยะเวลาในการคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง ต้องใช้เวลารอคอยให้โอกาสนั้นมาถึงก่อน เราก็ต้องรอเวลาคือปล่อยวาง เก็บปัญหานั้นใส่ลิ้นชักไว้ก่อน หันเหความคิดไปทำสิ่งอื่น แล้วจึงกลับมาคิดใหม่ เมื่อจิตเราพร้อม การที่เราไปจมอยู่จะทำให้เรายิ่งเป็นทุกข์ ก็เหมือนเชือกที่ถูกผูกปมเอาไว้ เวลาผ่านไปมันก็ต้องเปื่อยยุ่ยคลายปมออกมาได้เองในที่สุด ในทางกลับกัน ถ้าปัญหานั้นมันหาทางแก้หรือคลี่คลายให้ดีขึ้นไม่ได้จริงๆ ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปจมกับมัน เป็นทุกข์กับมันไปเรื่อยๆ เอาเวลาไปปรับปรุงตัว ใช้สติระมัดระวังในการดำเนินชีวิตต่อไป จะได้ประโยชน์กับชีวิตมากกว่า เพื่อครั้งหน้าเราจะได้ไม่ผิดพลาดอีก การปลงเป็นการยุติเรื่องนั้นให้หยุดอยู่แค่นั้น ไม่ให้ลุกลามเผาไหม้จิตใจเราอีก เมื่อทำใจได้ว่าทุกเรื่องมันเป็นธรรมดาของมัน จะต้องเกิด ดับอยู่อย่างนั้น ปัญหาคือความทุกข์ก็จบ เหมือนเราเอามือกำก้อนหินเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ยิ่งกำก็ยิ่งแน่น หนักเข้าก็บาดมือจนเลือดไหล แค่เราปล่อยหรือเขวี้ยงไปไกลๆ มือเราก็โล่ง เวลาผ่านไป อาการเจ็บก็จะค่อยๆทุเลาลง จนแผลเราหายสนิทได้ในที่สุด ถ้าเราเจ็บป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ก็ไม่ควรไปคิดโทษโชคชะตา หรือเวรกรรม ไม่ควรคิดว่าทำไมเราต้องเป็นคนเดียว คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเป็นไปแล้ว และย้อนเวลาไปเลือกที่จะไม่เป็นก็ไม่ได้ จะยิ่งทำให้ร่างกายทรุดโทรมหนักขึ้น แต่ถ้าเราคิดในแง่บวกหรือคิดเป็น เราก็จะไม่ทุกข์ โดยคิดซะว่า ถ้าเราไม่เจ็บป่วยแบบนี้ วันหน้าเราก็ต้องตายอยู่ดี ทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถ้าตายได้ในวันนี้ ก็จบยินดีน้อมรับ เพราะจะได้ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน การตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คนเราก็ยังกลัว แล้วถามว่า ถ้าเราอยู่นานจนอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปี แต่มากมีด้วยความทรมานความเจ็บปวด เราจะยังทนรับสภาพได้ไหม มองในแง่ดี การที่มีความทุกข์เพราะเจ็บป่วย ทำให้เรารู้จักชีวิตดีมากขึ้น เพราะคนทั่วไปมักจะลืมตัว ลืมแก่ ลืมเจ็บ ลืมตาย เพราะชอบหลงเพลิดเพลินไปกับ รูป รส กลิ่น และเสียงนั่นเอง หวังว่าบทความในคลิปนี้จะช่วยคลายทุกข์และทำให้ทุกคนได้มองเห็นวิธีการทำจิตใจหรือการแก้ปัญหากันได้ ขอขอบคุณหนังสือปัญหาไม่มาปัญญาก็มี ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปธรรมะสอนใจที่เรารวบรวมมาฝากกัน วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ